ชาวบ้านไม้งามที่รักทุกท่าน ชาวบ้านไม้งามทุกคน โปรดฟังทางนี้ด้วยครับ ผมมีเรื่องเลวร้าย จะมากล่าวให้ทุกคนทราบ ว่าขณะนี้ ในหมู่บ้านของเรา ได้มีปีศาจร้ายบางตัว อาศัยคราบของข้าราชการบังหน้า เพื่อกอบโกยผลประโยชน์จากแผ่นดินของเรา ไม่ว่าจะเป็นการเปิดบ่อนการพนัน การรีดนาทาเลน รวมไปถึงการตัดไม้เถื่อน หนำซ้ำ มันยังจัดการคนที่ขวางทางของมัน ยังไม่เกรงกลัวกฎหมาย ดังนั้น ผมอยากให้ชาวบ้านทุกคน ร่วมมือร่วมใจกัน แสดงพลังของพวกเราออกมา ประกาศตัวให้ปีศาจร้ายตัวนั้นรู้ว่าเราไม่ต้องการความยุติธรรม
เอ็งจะบ้าหรือไงวะยง ทำไมพวกข้าต้องทำแบบนั้นด้วย
จริงด้วย ตอนที่กำนันสอนยังอยู่อ่ะบ้านเมืองก็เป็นแบบนี้ใครหน้าไหนมีอำนาจอ่ะมันก็เป็นแบบนี้หมดแหละ
ใช่แล้วการที่บ้านไม้งามมันจะมีบ่อนก็ไม่เห็นว่าจะเดือดร้อนอะไรเลยส่วนไอ้การรีดไถเรียกเก็บค่าคุ้มครองเขาก็ไปรีดไปไถพวกพ่อค้าพวกนายทุนก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลย
ไอ้เรื่องตัดไม้เถื่อนน่ะเขาไปตัดกันในป่าเขาไม่ได้ตัดอยู่บนหัวเองนะโว้ยไอ้ยง แบบนี้ จะให้พวกข้าเสี่ยงตายได้ไงวะ
ใช่ไหมพวกเราอยู่ดีๆจะให้ไปหาเรื่องทำไมอ่ะ
หาเรื่อง
เราก็อยู่เฉยๆของเราไปสิใช่ไหมเออทำอย่างนี้เดี๋ยวก็ไม่มีที่อยู่กันพอดีเดือดร้อนกันทั่วเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ เราอยู่ได้ อยู่เฉยๆต่อไปโดยไม่เดือดร้อน อยู่แบบเดิม เพราะเรามองไม่เห็นผลประโยชน์ของการทำดีในวันนี้ แต่ลองนึก นึกถึงวันพรุ่งนี้ดูสิครับ วันที่แผ่นดินเกิดของเรา จะไม่มีการคอร์รัปชัน ไม่มีอบายมุข ไม่มีการรีดนาทาเลน จากอำนาจเถื่อนใดๆทั้งสิ้น ผมรู้นะครับ ว่าพวกเราชินชากับความชั่วร้ายเลวทรามที่เห็นกันมาตั้งแต่เกิด พวกเราอยู่ได้ ทนได้ แต่ทำไม ทำไมลูกหลานของเราจะต้องทน ลูกหลานของเราไม่จำเป็นต้องอยู่อย่างอัปยศเหมือนพวกเรา ดังนั้น เลิกถามสักที ว่าทำแล้วได้อะไร แต่จงบอก บอกกับตัวเองให้เข้าใจ ว่าแผ่นดินนี้เป็นของประชาชนทุกคนเป็นศักดิ์ศรีของพวกเราทุกคน
เป็นนางสิงสวนทางเถื่อนฝ่าความเลวร้ายล้างบางขั้วคนโฉดไม่ว่า